วันนี้ครัวอารมณ์ดีแม่ต้อมค่ะ เมนูต้มปลา จวด
อุ้ย ผักกะแยงบ่นี่
ผักกะแยงพี่น้อง ต้มปลาต้องใส่ผักกะแยงมันจั่งหอม มันก็สิหอมแซ่บกว่าใส่ผักอีตู่
หอมดอกผักกะแยงหน่อยค่ะ หนึ่งกลุ่ม
หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแลงค่ำลงมา แอบแอบเขียดจะนา
<laughs> นี่แหละพี่น้อง สมกับครัวอารมณ์ดีนะคะ ใครชอบแม่ต้อมนะคะ ทำกับข้าวคอมเมนต์เข้ามาได้เลยว่าใครอยากดูเมนูไหน
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ต้อมอารมณ์ดี แม่ครัว
เฮ็ดหยังเนาะค่ะแม่ครัวมื้อนี้
ต้มปลาจ้า
นี่ เอาใส่อิหยังไปละเนี่ยนี่
น้ำปลา ชูรส รสดี เกลือ
มีปลาอะไรบ้างคะวันนี้
ยัง ใส่นี่ก่อน
เครื่องเคียงบ่
ตะไคร้ ข่า ตะไคร้
ใส่ข่ากับตะไคร้ ใบเขียวๆ นั่นคือใบมอนใช่ไหมคะคุณยาย
ใบส้มพอดีนะ ใบส้มป่อยพร้อม กับมะขามด้วย ที่มันเย็นกะเทปลาลง มันเย็นคักๆ
โอ้ย หอมลม
มันพวกกับสิหัวหยองอยู่ดอก มันลง มันลง หัวหยองไปเก่าหรอกนะ
คุณยายแบบเริ่มทำกับข้าวตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ไม่ แต่อัน อายุเท่าใดเนาะ 10 กว่าปีก็ได้เฮ็ดแล้ว เพราะว่าบ่มีแม่เด้แต่กี้ บ่มีแม่ แม่ตายแต่อายุประมาณ 4-5 ปีพู้น แม่ตาย แต่ว่าพ่อนั่นใหญ่แล้ว เป็นแต่งงานแล้ว พ่อจั่งเสีย แต่ว่าแม่นั่นเสียแต่น้อยๆ แต่แม่น้อยๆ แล้วก็พ่อเพิ่นก็สิไปเอาเมียใหม่แม่นบ่ บ้านก็สิอยู่นำเอื้อย เอื้อยเพิ่นก็ไปเฮ็ดโน่นนี่นั่น บ้านเฮาก็สิเฮ็ดแนวกิน แต่กี้ดำนาเนาะ เข้าโรงเรียนอยู่ประมาณ อยู่ ป. 3 จักปีวะ ป.2 ป.3 ก็ได้เฮ็ดแนวกินแล้วเด้ เพราะว่าเอื้อยอ้ายเพิ่นก็ไปดำนาแม่นบ่ เอาควายไถนา เพิ่นไปดำนา บ้านโตก็นึ่งข้าว เฮ็ดแนวกินไปส่งเพิ่น มันแม่บ่อยู่นำเนาะ พ่อก็เพิ่นก็ไปเอาเมียใหม่ ก็เอื้อยน้องเลี้ยงกัน โตผู้น้อยโตก็บ่ได้ออกไปดำนานำหมู่แต่เช้า โตก็นึ่งข้าว นึ่งข้าวเฮ็ดแนวอยากแนวกินได้แล้วก็หาบห่อข้าวไปนาไปส่งเอื้อย เพิ่นอยู่นานะ ตาลิโตนตาลิโตนแท้ๆ เด้พี่น้อง ผู้น้อย ผู้น้อยๆ ประมาณอายุ 13 12 13 ปี ก็ได้เฮ็ดแนวกินแล้ว ไปหาดำนาจ้าง เกี่ยวข้าวจ้าง ก็พอได้ซื้อเสื้อผ้านุ่งเนาะ ไปตลาด แต่กี้คราวแต่กี้มันไปตลาดเนาะ น้ำมันทันได้เดือดเนาะ มันเดือดก่อน มันบ่คาว
แล้วก็หลังจากนั้นมาคุณยายก็ทำกับข้าวมาตลอด มักเฮ็ดกับข้าวแม่นบ่
แม่น แม่น
มักเฮ็ดกับข้าว
มาเรื่อยๆ ก็มาแต่งงาน แต่งงานก็ออกเฮือนแล้วเด้ ก็อยู่กับเอื้อยเนาะ บาดนี้ เอื้อยเขาก็สิมีลูกมีเต้า บาดเจ้าของก็แต่งงาน 20 ปีแต่งงานบ่ แต่งงานก็ออกเฮือนโลด ออกเฮือนไปอยู่กับผัวสองคนก็มาได้ลูก ได้ลูกน้อย ลูกน้อยก็ยากยาก ดำไฮ่ดำนา หอบลูกหอบเต้ามานอนนาพี้เด้ นี่ล่ะ นาทุ่งนี่ล่ะ แต่มันก็บ่ไกลบ้านเนาะ หามากับลูกก็พาลูกย่างมา ขนของแหน่ คันสิดำนาก็ ถ้าคราวแต่กี้สิดำนาก็ขนของมานอนนาเนาะ ดำนาก็นอนนา เกี่ยวข้าวก็นอนนา มันบ่นอนบ่ได้เด้ มันสิช้า บาดลูกก็สิน้อย บาดเขาก็สิบ่ลุกง่าย ก็พาลูกมานอนอยู่ไฮ่อยู่นา บาดลูกนอน เฮาก็ตื่นแต่ดึก นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้ว เฮาก็ลงไป ค้างข้าวไว้ ก็ลงไปดำนา กะว่ามันสุกพอส่ายแล้วก็ขึ้นมาส่าย ก็จั่งลงไปดำใหม่ ลูกก็สิบ่ทันตื่นเนาะ มันเด็กน้อย ไปดำนา ได้เป็นห้อง สิได้เป็นงานพู้นเด้ ลูกจั่งตื่น ฟ้าวเฮ็ดหมั่งลุกลุกขึ้น โป่งควายแต่กี้เนาะ ควายมีโป่ง มันก็ล่าวใบกล้ามาก็มายัดโป่งไว้ ย้านหมู่ได้ยินเด้ ย้านเขาเจ้าได้ยิน ย้านเขาเจ้ารำคาญ ก็ยัด เอายัด บาดพ่อก็ไถ ไถไปกะว่ามันพอดำพอหน้าหนึ่งละเด้ ก็ดำไปนำก้น ดำไปซั่วสิไถแล้ว จนว่าได้คาดตะเลาะขอกมัน ดำสิแล้วก่อนนะ ได้คาดเลาะขอกมัน ยากแท้ๆ เฮ็ดก็เฮ็ดมาแต่ใดแนวอยากแนวกิน มักเฮ็ด ที่แรกก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ ก็หัดเอา เพิ่นพาเฮ็ด เฮ็ดเอานั่นใส่ เอานี่ใส่ ก็เฮ็ดบ่เป็นเด้ ที่แรก เอื้อยเพิ่นก็พาเฮ็ด เอานั่นใส่ เอานี่ใส่ ก็แกง คันต้มก็ต้มบ่ใส่ปลาแดก เพิ่นว่าใส่เกลือ ใส่น้ำปลา รสดีบ่ทันมีเด้แต่กี้ ใส่แต่เกลือกับน้ำปลา บ่มีรสดีดอก ปลาแดกบ่ใส่ คันต้ม คันแกงก็ตำบักพริกใส่ อันหน่อไม้ส้ม อันจั่งเฮ็ดได้ ที่แรกเฮ็ด เอาหน่อไม้ส้มใส่ก่อน ใส่รุ่นแกงไก่เนาะ เพิ่นว่าคั่วใส่กัน เพิ่นว่า เอาหน่อไม้ส้มมาใส่ ก็เอาไก่ใส่ ก็ตำบักพริกใส่ ก็คั่วใส่กันซะเกิน คั่วให้มัน กะว่ามันสุกมันหอมแล้วเด้ ก็จั่งเติมน้ำ เพิ่นว่า เพิ่นก็บอกเนาะ ก็จื่อเอา เฮ็ดหยังบ่เป็นก็ถามเพิ่น ถามเอื้อย เพิ่นก็พาเฮ็ด เฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้ เฮาก็จื่อเอาล่ะ ก็เฮ็ดมาเฒ่าคุมื้อล่ะพี่น้อง
แล้วมีเมนูไหนที่รู้สึกว่าคุณยายชอบมาก เวลาตัวเองทำแล้วรู้สึกว่าแบบ เอ้ย เมนูนี่ที่หนึ่งเลย
แกงปลา แกงปลาใส่หน่อไม้ส้ม แกงไก่ แกงไก่ใส่บักฟัก
แซ่บ อร่อยจริง อร่อยจริง
แกงไก่ใส่บักฟัก อันบ้านน้องกี้ อันน้องกี้ก็มักคือกันเด้กับแม่ใหญ่ ถ้าแกงไก่ใส่บักฟักนี่ ของมักของโปรดหล่าตัวนี้โลด มันก็มักคือกันกับแม่ใหญ่ บาดแนวอันที่มักที่สุดน่ะบ่ ข้าวปุ้น
อ๋อ คุณยายชอบกิน
ข้าวปุ้นโลด <laughs> มาลูกนี่แบบอยากหิวข้าวปุ้นคัก อันไปนอนอยู่ดงเนาะ บาดนี้ เข้ามาในบ้าน พวกเอื้อยเพิ่นบีบ ก็พากันเฮ็ด บีบเอาเด้ตะกี้ อันแช่ข้าวมา ข้าวบาดก็เอามาตำแม่นบ่ ก็เอาไปกอง ไปตอง บาดก็สิเอาใส่ถุงผ้าขาวๆเด้ ตองใส่ถุง บาดก็เอามัดไว้ เอามัดใส่ถุงอันขาวๆ ผ้าขาว มัดไว้ บาดนี้ก็เอาก็ไว้จักคืนหนึ่ง สองคืนจั่งซี้ มันก็สิแข็ง เฮาก็สิเอามานึ่ง ปั้น ปั้นแล้วก็นึ่ง นึ่งใส่อันหม้อนึ่งจั่งซี้ล่ะ บาดก็ไปตำครกมองเด้ เฮ็ดเป็นปั้นเป็นปั้น แล้วไปตำครกมองนะ ตำให้มันได้ กะว่ามันเฮาคั้นได้ละเด้ บาดเฮาเอามาคั้น มาคั้น โอ๊ย แซ่บแท้ล่ะ บาดก็มีเศียรเด้ เขาเจ้าสิมีเศียร เอาอันเศียรสิเป็นเหล็ก อันเป็นอันนั้น คือป๋องนมนี่นะ
จ้า
ซี่ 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 ฮูมันก็เฮ็ดไม้ ปาดไม้ ไม้งิ้วตะกี้ แล้วก็
จะเอาไว้มาดันนั่นบ่
เอาไม้สุบ แล้วก็บีบหวดลง เอาหม้อนึ่งไปข้างหนึ่ง ข้างหม้อนึ่งเดือดๆ แล้วก็บีบหวดลง ซาวขึ้นมาก็กินบัดนี้ โอ้ย แซ่บ เฮ็ดเอาเองนะตะกี้
อุ้ยแต่ว่ามื้อหน้าคันเฮามีโอกาสเฮาเฮ็ดเส้นอันนั้นกินเองได้บ่เส้นดองแดงน่ะแม่เฮ็ดเป็นบ่
เป็นหยัง เป็นข้าวซองข้าวหลอนซอง
แม่นแต่ว่าเป็นข้าวปุ้นแหมเฮ็ดข้าวปุ้นเป็นคือจั่งเส้นดองแดงน่ะแหม
เออ
มาบีบเอาเองอะนะ
เอาบีบใส่หยังหวานคือสิมีแนวเฮ็ด
มีหูหน่อยๆเดี๋ยว
เออ
เราจะมีถ้าใครอยากดูแม่ต้อมทำขนมจีนเส้นขนมจีนเอาเองแป้งมันมีแป้งสำเร็จอยู่
มีแป้งสำเร็จบ่เอามานวดนวดบานก็สิบีบ
แม่น
บีบใส่เปียนตะกี้เพิ่นเอิ้นเปียน
แม่น เฟียนบ่
เออเพิ่นเอิ้นเปียน
อ๋อแม่พิมพ์ที่มันเป็นหูๆแม่นบ่
เออที่เล็กเป็นรูๆบาดเราก็มันสิมีแนวมาเน้นเน้นลงนะ
อ๋อ
เอิ้นเปียนบีบข้าวปุ้น
ก็รอนะคะเพื่อเขาเฮ็ดเส้นข้าวปุ้นบ่ได้อาจจะแต่ว่าเส้นดองแดงนั่นเห็นมีคนทำเฮ็ดบ่ยากแต่ว่ามันเป็นเส้นข้าวปุ้นแหละแต่ว่ามันจะเป็นเส้นน้อยๆจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดหนาไว้ถ้าตำเส้นดองแดงดองแดงก็แซ่บคือกัน
เออ เออ มันสิเฮ็ดให้มันขาดบ่เฮ็ดให้มันยาวแม่นบ่
แม่นจ้ะ เส้นน้อยๆน้อย
เฮ็ดคือ หัวอีโอกเลยเขาเจ้าเอิ้น
ๆหัวอีโอกบ่น่ะเอ
เออหัวอีโอก
อ
เขาได้เอิ้นหัวอีโอก อันบีบบีบแบบสุดท้ายมามันสิติดเปียนแม่นบ่ติดเปียนบาดเราก็สิเอาช้อนมาขวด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 บาดเราก็สิเอาไปลงในหม้อ
อืม อ่า แม่น
บาดเราก็มันสุกมันก็สิฟูขึ้นมา แซ่บหัวอีโอกเขาเจ้าเอิ้นหัว
อ๋อ
ตะกี้สมัยตะกี้เอิ้นหัวอีโอก
อ่าเราก็เลยงงว่ามันคือหยังเส้นดองแดงหัวอีโอกพี่น้องสมัยตะกี้มันเอิ้นหัวอีโอก นี่นะคะใครที่อยากรู้เกี่ยวกับการที่แม่ต้อมทำอาหารและชอบเมนูไหนอะไรยังไงหรือว่าอยากให้แม่ต้อมทำเมนูไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครัวอารมณ์ดีของคุณยายต้อมด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็เสนอเมนูต้มปลาจ้า
ปลา จักหน่อยก็สิแกงผักขี้เหล็กใส่หนัง เพราะว่าในลุยแล้วมาต้มปลาแล้วก็สิแกงขี้เหล็กมื้อนี้เฮ็ดสองอย่างสองเมนู
โอเค อย่าลืมเป็นกำลังใจให้คุณยายต้อมด้วยนะคะกดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนะคะเดี๋ยวหนูจะอ่านคอมเมนต์แล้วก็จะมาเล่าให้คุณยายฟังว่ามีใครอยากดูทำอะไรบ้างนู่นนี่นั่นเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันนะคะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้จ้าบ๊ายบาย
เออ วันนี้ครัวอารมณ์ดีแม่ต้อมค่ะ เมนูต้มปลา จวด
อุ้ย ผักกะแยงบ่นี่
ผักกะแยงพี่น้องต้มปลาต้องใส่ผักกะแยงมันจังหอม มันก็สิหอมแซ่บกว่าใส่ผักอีตู่
หอมดอกผักกะแยงหน่อยค่ะหนึ่งกลุ่ม
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแลงค่ำลงมาแอบแอบเขียดจะนะ
นี่แหละพี่น้องสมกับความอารมณ์ดีนะคะใครชอบแม่ต้อมนะคะทำกับข้าวคอมเมนต์เข้ามาได้เลยว่าใครอยากดูเมนูไหน
หอมหอมพี่น้องหอมแซ่บ
หอมหอมหอมพี่น้องค่ะ
ผักกะแยงแซ่บต้มปลาใส่ผักกะแยงพี่น้อง
นี่
จำแจ่วเป๊ะๆแจ่วพริกดิบ เดี๋ยวมื้อนี้สิตำแจ่วพริกดิบอ่อนๆบักพริกอ่อนๆมาตำให้นี่ลุยแล้วสิมักคันต้มปลาคือบ่มีแจ่วเพิ่นสิว่าบางก็สิไปเก็บบักพริกอ่อนๆมาตำเจ๊าะๆๆใส่อันปลาร้าใส่อันน้ำปลา
จะอ่อนจะอ่อน นี่
ให้ลูก เลามัก ต้มปลาคือบ่มีแจ่วแม่ เอ้า เจ้ากินบักพริกบ่ได้ ข้อยก็บ่ตำตั่ว เอาพริกอ่อนๆ บาดนี้สิเอาพริกอ่อนๆ มาตำ
ต้มปลาต้องมีตำแจ่วพร้อม
ไปกันเลยจ้า
เสร็จเรียบร้อยนะครับ